สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ Twilight Show รายการใหม่ที่ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัท Born and Associate ร่วมกันนำเสนอต่อท่านผู้ชม Twilight Show เป็นรายการใหม่เพิ่งเริ่มออกอากาศครั้งนี้เป็นครั้งแรก โดยจะเริ่มออกอากาศตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เป็นเลิกกันอีกทีก็ตอน หกโมงครึ่งเลย Twilight Show จะเป็นรายการที่ดูง่ายๆ สบายตาสบายอารมณ์ มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ในรายการมากมายหลายอย่างด้วยกัน เอาเป็นว่าดูกันสบายๆกันแล้วกัน และคำคำนี้คำว่า Twilight ก็แปลว่าสายันก็ได้สนธยาก็ได้หรือยามเย็นก็ได้ ซึ่งก็คงจะเคยชินกันอยู่แล้ว คงเคยได้ยินคำว่าเรียนภาค Twilight ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปท่านจะมีรายการที่ดูง่ายๆ สบายตาสบายอารมณ์ให้ได้ชมกัน ซึ่งในรายการของเราก็จะประกอบไปด้วยสาระบันเทิงมากมายสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละสัปดาห์ รายการของเราก็ประกอบไปด้วยทอล์คโชว์
เรียนวิชาโหราศาสตร์ผมอยากจะรู้ว่าวิชาหมอดูนั้นมันเป็นวิชาที่เขา เดากันหรือจริงๆมันมี
อืม
วันหนึ่งก็ไปถามท่านว่าผมอยากจะซื้อไอ้ปฏิทินเนี่ยเพื่อมาเรียนวิชาหมอดูหรือศึกษาเองอ่ะจะได้ไหม ท่านก็โยนดวงกลับที่ผมเลยท่านโยนใส่หน้าเลยบอกว่าน้ำหน้าอย่างเองเนี่ย สิบปีไม่กระดิกตาย
ไปที่ไหนยังไง
ก็ไปที่สะพานพุทธนะจะไปกระโดด่น้ำตาย
นี แหมเหมือนกับเวลาที่คนที่เขาโศกเศร้านะประเภทที่เขาเขาเขาเรียกอะไรวะไม่
เพื่อทำอย่างอื่น
แฟนทิ้งอะไรเงี้ย
ตายอย่างอื่นมันกลัวเจ็บนะฮะก็ไปโดดน้ำดีกว่า
แล้วว่ายน้ำเป็นป่ะ
เป็นฮะแต่มันคิดมันสูงคงว่ายไม่ทันนะโดดลงไปคงตายแน่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้ตอนนี้พอไปถึงสะพานแล้วยังไง
ตอนนั้นมันไม่ค่อยมีความเจริญนะฮะมีแต่รถสามล้อแล้วก็มันดึกฮะมันสองยามตีหนึ่งนะฮะก็ไปถึงบนสะพานก็หัวสะพานท้ายสะพานเนี่ยไม่มีคนเลย
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจว่า อาลาตายดีกว่า
หมอดูดวงอย่างนี้นะครับดูดวงนี้แล้วผมถามนิดว่าพอดูดวงว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยจะไปสะเดาะเคราะห์เนี่ยจะหายไหม
ไม่หายแล้วครับเป็นเรื่องโกหก สำหรับข้อนี้เป็นเป็นการทำให้จิตใจสบายขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
โอ้โหสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเหรอ <laughs> คุณอยากรู้จริงๆไม่กลัวเหรอ อ่าโอเคผมจะบอกให้ครับ
และก็ยังมี live show การแสดงสดของท่านผู้ชมซึ่งแสดงออกมาโดยการกระทำของขบวนการพยักหน้า
พวกเราต้องปฏิบัติงานกัน เอ้า ทุกท่าน
นะ
ให้ทำกี่ครั้งนะคะ
ฮะ
ทำกี่ครั้ง
เอ่ออายุคุณเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองงั้นคุณสับ
ย่างยี่สิบสาม
ท่องไป คุณคุณคุณสับไปสิบสองครั้งก็แล้วกัน
สิบสองครั้ง
นะสิบสองครั้งคุณท่องยะ
ท่องยะโตหังวลังแล้วก็สาบ
แล้วอ่ะแล้วก็สับสับ
สิบสองครั้ง
อ่ะสิบสองครั้งโทษครับยะโมหังวลังสับเลยฮะสับ เดี๋ยวผมจะเช็คดูตรงนี้อีกทีหนึ่งคุณสับเลยยะโมหังวลังนะฮะ
และก็ยังมี Special Show ความสามารถพิเศษของบุคคลพิเศษอย่างเช่นในวันนี้ท่านจะได้ชมความสามารถของผู้หญิงคนนี้
รักษาไว้เป็นประเพณีรักษาไว้เป็นประเพณี กุมารธรรมบาลท้อใจแต่รอดตายเพราะนกอิน
และนั่นก็คือเรื่องราวของ Twilight Show ในวันนี้อดใจรอสักครู่ครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ Twilight Show สักครู่เดียวครับ